สวัสดีทุกคนวันนี้เราพามาดูนี่พี่น้องจ๋าบวบ บวบฝรั่ง บวบฝรั่ง มีลูกไปดูเขาเพิ่งเก็บเมื่อวานเนี่ย อู้ยังหลายพี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง แบบว่ามีแบบ อุ้ยอันนี้หน่วยใหญ่อะพี่น้องจ๋านี่หน่วยใหญ่เห็นไหมเนี่ย นี่ลูกอย่างใหญ่ ลูกอย่างใหญ่เลยจ้าพี่น้องอันนี้มันคือแบบบวบนะคะไม่ใช่แตงกวาเด้อมันบวบ มันเป็นบวบพี่น้อง บวบฝรั่ง มีดูดอกเขา ดอกงามงาม นี่เห็นไหมเนี่ยดอกมันเป็นแบบนี้ ดูดิพี่น้องจ๋ามีแต่ งามงามอ่ะมีแต่อันใหญ่ๆเห็นไหมดู ต้นนึงมีสามสี่อัน มันเป็นบวบฝรั่งจ้ะพี่น้องไม่ใช่แตงกวา รสชาติคล้ายๆบวบค่ะ เนาะ เขาเรียกอะไรกันไม่รู้ นี่ดูอันนี้หัวยังใหญ่ ไม่ใช่หัว ลูกยังใหญ่นี่ลูกยังใหญ่ เยอะมาก มันเยอะค่ะทุกคนจ้ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ดอกกำลังออกดอกก็มี แกงใส่หน่อไม้อร่อยพี่น้องใส่ยะนาง นี่ยังใหญ่เห็นไหม หัวยังใหญ่รอยตะกร้าเนี่ยเขาจะเก็บกัน ว่า อันนี้จะปลูกผัก อันนี้คือที่หนิงมาปลูกเมื่อวานนี้ ลมแรงค่ะลมแรงแรง นี่พี่น้องเงาะมีแต่ใหญ่ๆเลยลูกใหญ่ ลูกนี่แห้งใหญ่พี่น้องจ๋า อุ้ยลูกนี่แห้งใหญ่เด้อ นี่ใครชอบของใหญ่มาเด้อพี่น้องใหญ่คัก ใหญ่แบบใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ อืม ใหญ่มากพี่น้องจ๋า มันใหญ่จริงๆค่ะ ต้นเดียวหัวหนึ่งเลยอะ เนาะ นี่เห็นไหมเนี่ย